สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับ สำหรับบรรยากาศหลังหวยออกมื้อนี้นะครับแอดพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่วัดป่าช้าบ้านจอมศรี ซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหมายครับ เลขอาจารย์วัดป่าช้าบ้านจอมศรีเข้า 06 เต็มตรง ไม่ต้องกลับนะครับ ซึ่งอาจารย์เพิ่นก็ให้มา 37 กับ 068 นะครับ ซึ่งตัดหน้าตัดหลัง ก็เข้า 06 เต็มๆนะครับ มีหลายท่านหลายคน FC โทรมาหลายบอกว่าเลขอาจารย์วัดป่าเข้าเลยเด้อว่าซั่น แอดก็เลยได้มาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องได้ มีโอกาสได้ติดตามกันต่อในส่วนของเรื่องเล่าวของทั้งวัดแล้วก็การเฮ็ดการสร้างกับทั้งวัดทั้งว่า แต่ว่าที่เด็ดอยู่หม่องนี้ครับผม หลังจาก เลขเข้า 06 ตรงๆนะครับ อาจารย์วัดป่าบอกว่า จัดให้ต่องวดเลยว่าซั่นครับผม ซึ่งมื้อนี้อาจารย์วัดป่าสิ นำตัวใดมานำเสนอพ่อพี่น้อง FC นะครับ เดี๋ยวจังไรแอดสิพา ขึ้นไปสอบถาม ไป สนทนากับเพิ่น ว่าเพิ่นได้โชคได้ชัยตัวใดครับผม เพิ่นก็อยู่เทิงศาลาพุ้นละแต่ว่าแอดก็มาเก็บภาพบรรยากาศการเฮ็ดการสร้างที่พ่อพี่น้องร่วมผ้าป่ากองละบาทมานะครับ ซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งศาลาปฏิบัติธรรมทางวัดป่าช้าบ้านจอมศรีมีความคืบหน้าจังไดแล้วนะครับ อันนี้ก็โอ้ยอันนี้อนุโมทนาสาธุนำพ่อพี่น้อง FC สู้ขู่สุคนนะครับแอดลงคลิปไปว่าผ้าป่ากองละบาทว่าซั่นก็โอ้ยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมาลางคนก็ เดินทางมาวัดมาว่ามาเบิง บรรยากาศมากราบนมัสการอาจารย์ฮอดหม่องฮอดบ่อน ซึ่งนี่ครับผม ก็เป็นจังซี่แหละครับผมศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่นก็ได้เจ้าภาพตอนนี้นะครับผมได้เสาแล้ว12ต้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม12 13ต้นแล้วอาจารย์ว่าใกล้เต็มที่แล้วใกล้สิได้เทเสาแล้วนะครับมันครบ20ต้นก็คือเพิ่นสิเริ่มเทแล้วก็สิเป็นส่วนของเฮ็ดหลังคา กันต่อไปนะครับ เพราะว่าใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดให้แล้วให้ทั่ว จังไดก็เป็นจังบุญจังคุณโอ้ยภูมิวัดภูมิว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนำ เลขเข้า3งวดติดแล้วเข้าจาก73มานะครับแล้วก็มา907นะครับก็เข้า3ตัวแล้วก็มางวดนี้มาเข้า06ตัดชุดหน้า นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อพี่น้องสู้ขู่สุคนนะครับที่ได้โชคได้ชัยจากอาจารย์เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวแอดสิพาเข้าไปเว้าไปจานครับอาจารย์ วัดป่าช้าบ้านจอมศรีนะครับว่า เพิ่นได้ตัวเลขมาเนี่ย เพิ่นได้ตัวใดสำหรับเลขต่องวดของอาจารย์วัดป่าช้าบ้านจอมศรีคลิปนี้ดูให้จบฟังให้จบนะครับฟังรายละเอียดของอาจารย์เว้าดีๆนะครับคลิปนี้มีที่เด็ดครับพ่อพี่น้องครับผมตามแอดมาครับ นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยกับทีมงานเนาะสุผู้สุคนเนาะ
ครับผม
ว่าจังได๋เนาะมามื้อนี้เนาะ
โอ้ยไปให้จังไหนให้เลขคนมาถือคักแน่ที่อาจารย์
เอ้า
FC เทศโทษแตกวุ่นๆเดี๋ยวนี้นะโทรมาโอ้ยถือเลขแล้วอาจารย์ดีใจหลายถือคู่ละ5
ถึกอยู่ติ
บาท10 บาท
อืม
ก็บ่ถือคู่ละหลาย แต่ว่าก็โอ้ยดีใจหลายโทรมาลางคนน้ำตาไหลยาวๆว่าซั่น ดีใจถือเลขตั้งแต่ได้วัตถุมงคลอาจารย์ไปคัก
อืมจ้ะ
ว่าซั่น ลางคนก็ได้ อีหยังแน่ได้สาลิกาแน่ อันนี้เนี่ยล่าสุดนี่ผู้เพิ่นได้ขุนแผนกับสู้ชกไปนี่กลับมาลุ่มมาตุ่มนี่โอ้ยเขาเจ้าได้เป็นล้านอาจารย์
อืมสา
เขาเจ้าว่าสิมาหาอาจารย์อยู่แต่ว่า
เขาเจ้าสิมาอยู่
เขาเจ้าว่าสิเดินทางมาวัดอยู่ดิ
อืมจ้ะๆสาธุสาธุ
เพราะว่าสิมาอนุโมทนาบุญนำ
จ้ะ
สิมาซอยเฮ็ดหลังคาสิมาเป็นเจ้าภาพเสากุฏิแน่หลายคนโทรเข้ามานะอาจารย์
จ้ะ
ฮะนะแต่ว่าบัดนี้ ขุนแผนเฮาเบิดเท่านี้บ่ครับอาจารย์
มีเท่านี้แหล้วเหลืออยู่นี่แล้ว5องค์เนี่ย
ขุนแผนเหลือ5 องค์
จ้ะ เบิดแล้วก็เบิดเลยเด้บัดนี้
ครับผม แต่ว่าบัวบางใบเฮาก็ยังอยู่ดอกตีนวดสายสวัสดสายฝรั่งก็ได้
จ้ะ
หาแถวนั่งกวักหมู่นี่เนาะอาจารย์เนาะนวดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าน้องแมวถามหลายน้องแมวนะ
อืมแต่ว่ามันก็หายากเนาะน้องแมวเนาะคือว่า
ครับผมน้องแมวถามหลายอีหลี
หายาก
น้องแมวเบี้ยแก้หมู่นี่
จ้ะ
เนี่ยเพิ่นนึงเดินทาง ก็เดินทางมาจากอันนั้นน่ะบูชาไปแล้วเดินทางมา รถเกิดอุบัติเหตุอาจารย์เนี่ยสามกษัตริย์นี่
อืม อืม
เดินทางมาสงกรานต์รถเกิดอุบัติเหตุ
จ้ะ
รถมุนอุ้ยปุ้ยคนบ่เป็นหยัง
อืม
คนบ่เป็นหยังป้าของอาจารย์วัดป่าคือแน่นอนแต่คือมาโปรดมาโปรดแต่ว่าซั่น รอดได้นี่ล่ะได้ บุญคุณอาจารย์วัดป่านี่ล่ะว่าซั่นว่า
โอ้สาธุนำเพิ่นเนาะ
บัดนี้ เดี๋ยวนี้โทรมาบูชานี่5 อัน
อืม
นะ5 อันโทรมาบูชาว่าสิเอาไปให้ อันญาติพี่น้องว่าซั่น
ให้ลูกให้หลานจั่งซี้ล่ะติ
ให้ลูกให้หลาน
อืม
แต่ว่าบัดนี้ เว้าเรื่องเจ้าของนี่บัดนี้
จ้ะ
ผมได้สู้โซกไป
อืม
กับคุณแผนไป ใจบุญเป็นผู้ เอาไปเสี่ยงฝัน
อืม
คันสมมุติว่าสิถือ คันเลขสิถือได้ของดีเข้ามาแล้วนี่คันเลขสิถือให้ฝันเกี่ยวเด้อว่าซั่นได้สู้โซกไป
อืม
ได้มาร่วมกับคุณแผนนี่ของไม่อาจารย์นะ3 อย่างนะ
อืมได้นำเพิ่นอยู่บ่งวดนี้
เมียแล้วได้เนาะผมว่าได้ดิ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์
ให้เขาเสี่ยง
โอ้สาธุสาธุ
กับวันนี้อาจารย์ขี่สร้างเนาะถึงเก่าเนาะ
อืมเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
อย่าได้ไปจังว่าขันโอ้ยจังไดเพิ่งผ้าบารมีอาจารย์วัดป่าเด้อว่าซั่น เข้าทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งบนทั้งล่างนี่
อืมสาธุสาธุ
ก็ได้น้ำอาจารย์ละวะเรียกก็ได้
จ้ะสาธุ
ครับแต่บัดนี้เป็นจังไดบัดนี้ส่วนอันนี้เฮามีเจ้าภาพเพิ่มเติมมาบ่ในส่วนเสาศาลาปฏิบัติธรรมเฮาครับอาจารย์ครับ
เสานี่ก็ ห้วยมันได้10 12ต้นแล้วมั้งตอนเนี้ย
ได้12แล้ว
จ้ะได้12
13 14 15 16 17 18 19 20เหลืออีกอยู่8ต้นอาจารย์
จ้ะ จ้ะ
8ต้นก็จัดการเทแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาเลยบ่อาจารย์
จ้ะขึ้นโครงหลังคาเลยบัดนี้
ครับฝนมันก็ฝนใหญ่กำลังสิมาพายุเริ่มเข้าเลยนี่อาจารย์
ก็จังว่านี่ล่ะโอ้ยเป็นยังบุญเฮาอยู่แล้วเนาะให้เพิ่นซอยเนาะ
ครับผม
อยากได้
3งวดติดแล้วดิเนาะอาจารย์เนาะ
3งวดแล้วหวะ
3ต่อจาก73นี่จาก37
โอ้
วันนี้งวดที่สามงวดติด
73ตรงๆนี่
อืม
บนล่างอันนี้ถือบนล่างแล้วอาจารย์ก็มาให้3ตัวแตกอีกเด้
9
907อันนี้
อืมจ้ะๆ
นี่นะปิดอย่างเดียว
งวดนี้ขึ้นงวดล่าสุด
อืม
งวดนี้ล่าสุดจะออก060เนี่ยเนาะอาจารย์
โอ้จ้ะๆให้0อิหยังก็ 068 068บ่
068
068ครับผม
มันออกอิหยังอะ
ออก60เนาะ06แล้วเนาะ
06
บ่โอ้ถูกอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยกระเทือกแล้วเนาะอาจารย์
ชื่อเนาะอาจารย์
โอ้ถูก
จัง
เกือบแตก
อยู่
ซี่
สามตัวนี่หนู
กระเทือกนี่ผู้ใดก็ตัดเอาเบิดตัวอาจารย์นี่
บ่
อาจารย์เห็นไหม068เลขออก06ข้าเจ้าต้องตัดหน้าตัดหลังอยู่แล้วล่ะ
น้องกับปานินสั่งให้เอาตัวนี้ออกเอาเก่าซะนะ
ผู้ใดมาเสริมดวงก็บอกเขาเจ้าอยู่บอกว่ามันสิเข้าสองตัวเด้อว่าซั่นตัดเอาเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกมาสองตัวมันสิเข้าสองตัว
แต่ ครับผม
ก็ว่าจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าสิบ่ตัดอยู่บ่ฮึ
อ๋อข้าเจ้าตัดข้าเจ้าก็ได้โชคได้ชัยก็ดีใจนำข้าเจ้าล่ะพอได้กินได้ทานพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำค่าน้ำปูน้ำปลาก็ยังดีเด้อาจารย์
จ้ะ จ้ะสาธุ
คนเพิ่นบ่มีเพิ่นก็บ่มีอีหลี คิดว่าเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำหลายน่ะ เงินน่ะมีเงินอยู่100แบ่งเฮ็ดบุญ9บาทมานะ
จ้ะ
ของระบาดเนาะ
อืม
เฮ็ดแบ่งเฮ็ดบุญ9บาทโอนมา9บาทมีเงินอยู่100
อืม
อดไว้ถ้าเอาไว้ถ้าใช้ซื้อมาหมูมาม่าค่า
แต่ก็มี
น้ำปูน้ำปลา
FC โทรถามเลยเดี๋ยวนี้อาจารย์ว่าจะเศร้าเฮ็ดกล่องประปามื้อใดจังซี้กล่องละบาท
กองประปานี่ขอเฮ็ดไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะเพราะว่าเรา
ประปายังเฮ็ดเรื่อยๆเนาะอาจารย์
เฮ็ดเรื่อยๆเพราะว่าพอได้เงินมาซื้ออั่นแผ่นอิหยังเกาะ
แผ่นอะลูซิ่ง
อลูซิงค์อิหยังนี่ล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะกับโครงเหล็ก
มุงหลังคานะโครงหลังคากับมุงเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับอัน เหล็กอันโยมแม่จินตนาเพิ่นก็ให้มาอยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้จำนวนเงินมา100,000อยู่จั่งซี้นะ
ครับผม โอ้ส่วนเหล็กพอบ่อาจารย์
จ้ะ ฮ้วยคันเว้าถึงมันก็บ่พอดอก
ครับผม
มันก็บ่พอเพราะว่ามันหลังใหญ่เดะมันต้องคิดว่ามันก็ต้องหลายมันเกินแสนอยู่แล้วนะคิดว่าเหล็ก
เกินแสนก็สิสองพู้นแหล้วเนาะ
จ้ะ
ส่วนใดบ่พอไม้ป่าอยู่นี่หลายเฮาก็เอาส่วนใดเฮาบ่พอเหล็กเฮาก็เอาไม้แล้วมามัดใส่เอาตอกมัดใส่กันกับไม้กับเหล็ก
เพิ่นสิจับเราเดะคันไปตัด
<laughs> เฮ็ดตามนั่นเนาะเฮ็ดตามทุนทรัพย์เนาะอาจารย์เอ้าจังได๋ก็
แต่ว่า จ้ะ
FC ใจบุญสุนทานก็สิหลายอยู่ดอกผมว่าเพราะว่าเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยอยู่ดอกผู้ใดน้อยเพิ่นก็เฮ็ดน้อย
จ้ะ จ้ะ
ผู้ใดหลายเพิ่นก็เฮ็ดหลายมันเป็น
จ้ะสาธุ
เพิ่นจะเฮ็ดบุญจังหยังเดี๋ยวนี้น่ะขอให้เลขอาจารย์เข้าทำแน่นอนบุญพุ่นแล้วเขาเจ้าว่า นี่ลงคลิปนี้ไปนี่ โอ้ยรับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวพุ่นแหละอาจารย์
แต่ว่ามีผู้หนึ่งที่เพิ่นโทรมาแต่กรุงเทพ
เพิ่นว่างเลยอาจารย์
ที่เพิ่นซอยดิน30รถน่ะ
ครับผมเพิ่นได้บ่ล่ะ
เพิ่นว่า เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำนำ2ห้อง
สองห้อง
ห้องละ 25,000นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิโอนมาให้อยู่ว่าซั่นนะ
โอ้ โอ้ผมจื่อได้ละอาจารย์เว้าอยู่มื้อนั้นเนาะ
จ้ะ
โอ้ที่เพิ่นซอยดินเพิ่นโทรหาผมอยู่
จ้าจ้าผู้นั้นล่ะ
30 รถน่ะ
จ้าจ้า
โอ้
นั่นล่ะผู้นั้นล่ะ
สาธุสาธุโอ้ยจะแม่นเพิ่นใจบุญทุนทานเพิ่นถูกหลายบ่งวดนี้
เพิ่นว่าอั่น เพิ่นก็นั่งเพิ่นว่าขอให้เลขเข้าแหน่เด้อว่าซั่น068เด้อว่าซั่นเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นก็นั่งสวดมนต์ซอยอยู่ว่าซั่นอยู่ในห้องเพิ่นก็สิบ่ได้อยู่บ่เพิ่นว่า
ครับผม ครับผม
จ้ะ ได้อยู่ดอกเพิ่นว่า
แต่ เอาน้อยหลายเฮาก็บ่ว่ากันดอกเนาะว่าแต่
จ้ะ
เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจก็ถือว่าโอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลกับทางวัดหลายแล้วล่ะ ถ้าบัดนี้เลขงวดนี้เป็นไดอาจารย์แต่เก่าคือต่องวดคือฟันให้ปะแป๊บแล้วงวดนี้ได้ไปครับผม
เอาเลยบ่
โอ้ยเอาโลดแล้วเนาะมาเอาเลขคักๆเนาะ
จักแล้วคือเอาเลยหวะ
เอาโลดน่ะเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> มีไปเฮียนนี่เลข
บอกเลยบ่คือจั่งใด
บอกโลดครับอาจารย์ครับ
โอ้บอกเอา
นะ
บอกโลดแล้วเนาะ
บ่มีแนวจดหวะ
มีค่ะ
เอาก็สันรับศีลรับพรก่อนค่อยให้อาจารย์บอกกัน <laughs> เดี๋ยวหากระดาษมาจดเนี่ยโอ้ยมาขอเลขบ่กระดาษมาเนาะเดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงกำลังไปเอากระดาษมาเขียน
แต่ว่าการ เพิ่นก็บอกอยู่ดอกจักสิ
ครับ
คักหรือบ่คักก็ลองเอาไปเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
โอ้คือเพิ่นบอกต้องวัดเลย
เพิ่นก็บอก มื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวเด้มื้อนี้
เอ้าเป็นหยังคือบ่กินข้าวอาจารย์สันแต่ก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ
บ่แม่นเดะเพราะว่านั่งเอาเลขเดะ
ฮะ โอ้นั่งคุ้มเลขโอ้ที่อาจารย์เว้าอยู่เนาะ
จ้า จ้าผู้ใดโทรมาก็ขอโทษเด้อบ่ได้รับเป็นร้อยๆสายพุ่นล่ะ
ผมเจอได้อยู่ ครับผม
เพราะว่าสิบ่รับเลยจ้าผู้ใดโทรมาก็คือปล่อยก็คือปล่อยหั้นล่ะ
มือเลขออกนี่คืออาจารย์นี่
จ้า
บ่ลงจากกุฏิคือนั่งคุ้มเลขอย่างเดียว
จ้าอยู่ในกุฏิอย่างเดียว
ครับอยู่ในกุฏินั่งคุ้มเลข
จ้า
บัดนี้เลขได้มาช่วงไหนช่วงนั่งคุ้มนี่บ่อาจารย์
แต่ ก็ได้ต่อกันจั่งซี้ล่ะ
บ่โอ
จ้ะ ต่อ้กันแต่ว่าคักบ่คักก็ท่า ไปริมโขงอีกเนาะ
ถ้าริมโขงมาเป็นองค์ประกอบกันอีกที่หนึ่งว่ามัน
จ้ะ จ้า
สิคือกันบ่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
โอ้ยจังไดคันสิไป ริมโขงก็อย่าลืมเอิ้น YouTube ไปนำแหน่เด้ออาจารย์
โอ้อย่าไปดอกท่าเอาอยู่นี่ซะ
บ่
เพราะว่ามันสิแซว
บ่
จ้ะมันสิแซว
มันสิแซวแตกจนๆ
จ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าถูกนำเขาเจ้าก็เฮ็ดโอ้เป็นเขาเจ้าก็เฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาให้เดะอยู่หั้น้
โอ เขาเจ้าเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซามันหม้องนั่งสมาธิอยู่ข้าง
โอ้ โอ้เพิ่นเฮ็ดให้คุณ มาแต่กรุงเทพอั่น โยมน้าอนุชิต
โอ
กั้บโยมแม่
โยมอนุชิตบ่
ครับกับโยมแม่ แม่นั่น
โอ้สาธุสาธุโอ้ย
ที่เพิ่นเป็นคือเป็นที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพกฐินน่ะนะ
เพิ่นคือใจใหญ่ใจสปอร์ตแท้ผู้มีเงินผู้จังว่าเพิ่นสมพอรวยเพิ่นค่อยรวยดีคนเนาะ
งวดนี้เพิ่นก็ได้อีก
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหวา
งวดนี้เพิ่นก็ได้อีก
ได้อีกงวดนี้นั่น
ได้ทั้ง71ได้ทั้ง06
ได้เทั้งบนเทั้งล่าง
อยู่พุ่นก็บอกเลย71แต่ว่า71 อาจารย์บ่มัก้
โอ ยสมเขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานดีๆอาจารย์เนาะ
จ้ะ จ้ะ
สมพ่อมีเงินค่อยมีเงินที่คนก็ได้หวาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานคักเติบที่ค่อยเพิ่นค่อยได้เงินได้ทอง
จ้ะเขาเจาก็เฮ็ดดีอยู่
ค่อยได้โชคได้ชัย้ ครับ
เขาเจ้าก็เฮ็ดนำดีอยู่
เอาเขียนไป
1 พคอะไรอย่างนี้
เมษาพฤษภา
พค
พฤษภาเอาบัดนี้
เอาเดือนหน้าเดือนหยังเนี่ย
เดือนพฤษภาครับ
พฤษภา
โอ้เดือนพฤษภาแล้วบ่
อาจารย์ ครับ
โอ้
วันที่ 1วันที่ 1วันนี้บ่
วันที่2เปลี่ยนเป็นเลข2ในทั้งหน้า
เดี๋ยว
บ่ลบแล้วก็เขียนตัวเวลาเขาเอามาจึง AFC ก็สิจับสน เขียนทับเลยน่ะนะเฮ็ดเลข1ให้เป็นเลข2ได้อยู่
บอกเลยบ่เลขอะ
โอ้ยบอกโลดล่ะอาจารย์นั่งถ่ายอยู่ในหันใจจนบ่อิ่มแล้วอยากฟังเลข
นั่นก็สิบอกเนาะ
ครับ
อัน215
215
จ้ะเฮานี่ล่ะจ้ะ
เอาสั้นเลยตัวนี้เนาะ
เอาจังซี่เลย
บุ้ย คือโหดโพดแต่งวดนี่ฮะ215 ว่าติ
ตามตัวเลย
แต่ว่าจังไดก็เปรียบเทียบกับเลขริมโขงมึงเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
คันเลขริมโขง ส่งมานี่ ส่งยังแบดมานี่โพดแล้วเนี่ย
จ้ะ
นะ เอามาโซ่ให้ FC เฮาเบิ่งหน่อยเอาอันนี้เฮาก็บ่ให้เสียเที่ยวมาแล้วอาจารย์ให้เฮาก็โชว์ นี่ครับ เอาผู้ใดสนใจวัตถุมงคลเด้อครับ FC ทุกท่านทุกคนก็ได้ ก็ติดต่อมาได้ในส่วนที่ผู้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานมานำ ผ้าป่ากองละบาทนะครับอาจารย์เพิ่นก็ยังเปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยให้คือเก่าส่งรายชื่อมาโอนเข้าบัญชีอาจารย์แล้วก็ส่งมาไล่ชื่อมาทางแอดมินได้ทุกช่องทุกคน ส่งรายชื่อมา
จ้ะ
เฮาก็สิมาทำการ เอามาให้อาจารย์เปิดดวงให้เพราะว่าเพิ่นมีการเปิดดวงทุกมื้อ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์
กับวันพระ
กับวันพระยกเว้นเสาร์อาทิตย์ผู้ที่เดินทางมาอยากเข้ามาเห็นอาจารย์หรือว่าอยาก เข้ามาเบิ่งทั้งวัดทั้งว่าว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างได้ส่ำใดในระดับใด จังสิก็เดินทางมาได้ครับพ่อพี่น้องเด้อเดินทางเข้ามาโลดสถานที่ก็คือ ที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีตั้งอยู่ที่บ้านจอมศรี ตำบลจอมศรี อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีถูกต้องบ่ครับ
คันเพิ่นมาบ่ถูกบอกเพิ่นแหน่ปักหมุดว่า องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีบอกเพิ่นนำแหน่เด้อ้
โอ คันผู้ใดสิปักหมุดมา
มาฮอดบ้านจอมศรีแม่นฮอดบ้านจอมศรีแล้วก็ถามเอาจังซี่นะ
คันไปสิปักหมุดมาเนาะ ก็ องค์การบริหารตำบลจอมศรีนะครับปักหมุดมานี่มาฮอดบ้านจอมศรีก็โทรถาม ก็ถามไทบ้านนั่นล่ะถามว่าสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านจอมศรีอยู่ไส
แม่นจ้ะ
ป่าช้าบ้านจอมศรีมีป่าช้าเดียวนี่มันบ่อาจารย์
มีปราสาทเดียว
โอ้ยก็ถามว่าป่าช้าบ้านจอมศรีอยู่ไสเลยมีป่าช้าเดียวนี่เนาะ เอา กะวัตถุมงคลก็เหลือตามนี้เด้อพ่อพี่น้องครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ได้ บ่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำมาค้าขาย ชู้ชกจังสิเทพเจ้าแห่งการข
แม่น
อยังได้อันนั้นประเภทค้าขายนี่โอ้ยพ่อแห้งคันได้บูชาคู่กันกับ มาลุ่ม
มารุมมาตุ่มเนาะ
มาตุ้มนี่บู๊ยจนได้คือเอิกไว้ญาติกันจ่ายเงิน ญาติกันซื้อของวันต่อผู้ทำมาค้าขายก็ได้บ่ว่าจะเป็นน้องแมวผู้แสวงหาโชคลาภเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ เบี้ยแก้ก็แม่น
เบี้ยแก้ก็แม่น
สาลิกาเนี่ย
สาลิกาครอบจักรวาลนี่ก็โอ้ยบ่แม่นธรรมดา
แม่น ขุนแผนลักย่มบ่เนี่ยนวดก็นวดจังซี่นวดค้าขายก็มีหาแถวก็มี
ครับผม
นวดสาลิกาก็มีบัวบางใบก็มี
ครับผมนวดเมียฝรั่ง
บ่ว่าสิเป็นกำไลเนาะฟังแต่ว่ากำไลเนาะ
ครับ โอ้ยกำไรนี่ ฟังแต่ว่ากำไรก็เหลือเฟือแล้ว แต่ว่าเพื่อนว่า
อันนี้เหลือสองอันที่พอพญายม เนี่ย
ใส่ละอาจารย์
นี่
เอ้า
เหลือสองอันอันนี้เด้
เท่า นี่บ่ท้าวเวสสุวรรณนี่
แม่นพอเหลือสองอันครับ
เหลือสองอัน เหลือสององค์เท่านั้น
ครับเป็น
สีวลีก็เหลือสององค์เท่านั้น
เหลือสององค์เท่านี้
โอ้ยผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีผู้สุดท้ายเนาะวันนี้เนาะ
ต่อเงินต่อทองก็เหลือซ้ำนี่ละ
เหลือห้าเหลือหกต่อเงินต่อทองเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ กำไรก็เหลือเท่านี้ล่ะบัดนี้
ครับผมเบิดแล้วเบิดเลย
คัน เบิดแล้วก็เบิดหั้นนะ
ครับผม
ช่วยสิเฮ็ดขึ้นมาได้เนาะก็เลย
ครับผม แต่ว่าเพื่อนว่าขุนแผนนี่คักอีดี
จ้ะ
หมู่บ้านนี่ผมร้องก็น่าว่าสนุกว่าเมียบูซ่าไป เมื่อสงกรานต์พอดี จังไหนนี่ผมล่องถืออันนี้ออกไปว่าจะไปเรียนสงกรานต์น้ำกระเจ้าจังไหนยิ้มมาตั้งแต่อยู่เทิงรถผุนว่านี่ว้ายว่าจะนอนแมนทางเข้าทางแล้วตัวนี้ว่าจะนอนผู้สาวแตกจนๆมา ผมถือ ขุนแผนออกไปเท่านั้นน่ะยิ้มแตกฮีฮีมามัน
อันนี้ก็คักคือกันนะเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ใช่ล่ะโอ้มีของใหม่มาอีกแล้ว
มี
ปลาลัดขิก
มีเก้าอันเท่านี้แล้ว
โอ้เสียไปไว้บางใดเนาะผ่านคือเตรียมแล้วเนาะอยู่เฮียนบาทนี่คือมีมาอีกแล้ว
เฮ็ดไว้แต่ตอนไปธุดงค์เฮ็ดไปพร้อมย่างไปพร้อม เฮ็ดไปนำจังซี่นะเวลาว่างเราก็นั่งเฮ็ดไป
โอ้ ปลัดขิกนี่บ่อาจารย์
แกะเองนะคะ
จ้า
แกะสลักเอง อันนี้เป็นไม้อหย่างครับอาจารย์เฮ็ดปลัดขิกนี่
ไม้แก่นขาม
ไม้แก่นขาม
ฟ้าผ่า
อุ้ยสร้างว่าแท้คือเป็นตาย่านแท้
โอ้ยจังซี่นี่ของ
ถือไปนี่มันสิออกนั่นได้บ่ล่ะออกกลางแจ้งได้บ่ล่ะอาจารย์ผู้ถือ
โอ้ดีนี่เนี่ยเป็นมงคลเด้อนี่เด้อ
ไม้ขามฟ้าผ่าพร้อม
โอ้ย
โอ้ยอย่างนี้แล้วเดี๋ยวแงกมาทั้งพี่กัน
หายากอยู่เด้
งวกให้เขาเจ้าเบิ่งจักหน่อยกัน
อันสีดำๆนี่แม่นบ่ค่ะอัน
นี่
อันสีดำๆนี่ละ
สีดำๆ แต่ว่ากล้องอยู่ไกลเนี่ยเอาอันนั้น้เนาะปลัดขิก
โอ นี่ครับผมปลัดขิกเด้อครับผมมีจักอันอาจารย์ทั้งเบิด
มีเก้าอัน
มี9อันเท่านั้น
หมดก็คือหมด
ปลัดขิก
จ้า
ผู้ใดมักใส่ใหญ่ใส่น้อยมักจังไรอันนั่นโลด
จ้า
ครับผมแต่ว่า ขณะอาจารย์เฮ็ดน้อยก็นี่สิดีเด้
บ่
มันพกยากกันไง
มันพกยากใส่กระเป๋ายากติ
ครับผม ใส่กระโปรงกระเป๋าไปดีแนวใดอาจารย์ว่าเพิ่นในส่วนปลัดขีกเฮานี่
โธ่ๆๆผู้หญิงนี่เอาไปพกนี่ดีนักนะค้าขายก็ดี
ทำมาค้าขายนี่มียิ่งกับพกได้บ่ปลัดขีก
เป็น โอ้เป็นเสน่ห์อิหยังเนาะ
บ่
ผู้ใดมักฝรั่งนี่พกไปโลดนะ
ปลัดขีกนี่
โอ้ย
ฝรั่งสิว่ามามันแม่นอีหยังบ่ อีหยังแค่นอนตอนอยู่แอวหันสิบ่ว่าบ่
บ่ล่ะ
อ่ะโอเควัตถุมงคลก็มีตามนี้เด้อพ่อพี่น้องครับผมกันผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์โทรด้านล่าง นะครับผมแล้วก็ลักย่อมนี่ก็เหลืออยู่5เนาะ
สู้ซกก็เหลืออยู่6นี่แหล้ว
สู้โศกเหลืออยู่ 6สาริกาก็เหลืออยู่นี่แต่ว่าสำหรับตัวเลข
จ้ะ กำไรเหลือบ่พอได้มั้งเหลือฮอด10เซนบ่น่ะ นี่ล่ะ
ก็บ่เป็นหยังคันเบิดล็อตนี้ก็ เดี๋ยวผู้ที่นั่นก็ค่อยเข้ามาใหม่
เขามาเฮ็ดใหม่เนาะปลุกเสกใหม่เนาะ
ครับผม ผมก็ลืมถามอาจารย์อาจารย์ว่าที่เฮ็ดงานปฏิบัติธรรมอาจารย์สิเฮ็ดอยู่บ่ครับ
ฮ้วยว่าอยากเฮ็ดอยู่เดะ
ปฏิบัติธรรมก่อนเข้าพรรษานี่อาจารย์
เนาะเอาก่อนเข้าพรรษาเนาะ
ครับก่อนเข้าพรรษาหามื้อหาเว้นเด้อ FC ก็ถามมาหลายอยู่ดิ
จ้ะ โอ้แต่ว่าอั่นก็เฮ็ดซุมนี้นี่มันได้ใช้จ่ายหลายเดะ เพราะว่านี่คนมาปฏิบัตินี่ผู้ใดมาบวชชีพราหมณ์จั่งซี้ก็ต้องหากับข้าวกับน้ำให้เพิ่นเดะ
ใส่ใจกะ โอ
แต่ว่าก็ดีนักเดะปฏิบัติธรรมนี่ดีนักนะเป็นบุญเดะ
้ ผู้ใดได้ร่วมงานบุญปฏิบัติธรรมบ่ว่าสิเป็นโรงทานเนาะ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นผู้เฮ็ดโรงทานบ่ว่าสิเป็นกับข้าวกับน้ำบ่ว่าสิเป็นอีหยังที่เพิ่น บริจาคมาส่วนเฮ็ดในส่วนงานปฏิบัติธรรมนี่
จ้ะ จ้ะสมมุติว่า
เป็นมงคล
เราปฏิบัติจักมื้อห้ามื้อบ่รึเจ็ดมื้อจั่งซี้
ครับ ครับ
มื้อละจักบาทค่ากับข้าวเราจั่งซี้ จั่งซี้เดะ
เอาง่ายๆเฮายังบ่มีงบประมาณในส่วนนี้แต่ว่าก็อยากเฮ็ดอยู่
จ้ะมันจั่งซั้น อยากเฮ็ด
อยากหาเจ้าภาพมาส่วนร่วมส่วนนี้อยู่วันต่อไป
จ้ะ เอาก่อนเข้าพรรษาเนาะเดี๋ยวสิหามื้อเด้อเดี๋ยวสิแจ้งมื้อ
ครับหามื้อเด้ออาจารย์เด้อเดี๋ยวผมสิเป็นปากเป็นเสียงให้
เดี๋ยวสิ จ้ะ
ครับผมกะเทีย อีพ่ออีแม่เฮาอยากเดินทาง มา ร่วมงานปฏิบัติธรรมเอาโชคเอาชัยงวดวันที่2สิฮอดนี่นำกัน
จ้ะ
เอาสั้นตัวน้อยอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เนาะ
เท่านี้ตัว
มีไผสิถามอีหยังอาจารย์อีกบ่นี่
มีผู้ใดสิถามบ่น้อ
บ่ถามแล้ว
จ้ะ
บ่
ว่าจั่งใด
มีหยังถามค่ะ
เลขก็ได้แล้วเด้
ป้าน้อยบ่ถามเออ
ได้แล้วค่ะได้ทุกอย่างค่ะ
ได้แล้ว
ตัวเลขก็ได้แล้วเด้ค่ะ
ได้แล้วเนาะ ก็รอฟังโขงเนาะคือว่าล่ะ
ได้
ค่ะ
รอฟังผมครับผม
รอฟังโขงวันที่เท่าใดล่ะวันพระน่ะ
จังว่าเด้ออาจารย์บัดนี้
บ่ทันได้ไล่เบิ่งเด้อบาด
ครับผม
คือว่าวันที่19บ่รึเท่าใดเนี่ย10มื้อนี้เท่าใด16 17 18
มื้อนี้ 16
แม่นอยู่บ่
19บ่ประมาณนี้แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
ครับ
คือใกล้บ่แม่นบ่
ประมาณนี้ล่ะหนูว่า
เบิ่งหนังสือพิมพ์ดูโอ้ปฏิทินมาซั่น
บ่ไหนล่ะปฏิทิน
ปฏิทิน
หือ เบิ่งดู
วันพระนี่เป็นวันที่เท่าใดน้อนี่เนาะ
เมษา
เอาพระนี่เลยบ่อาจารย์
พระใหญ่บ่อาจารย์คือพระนี่
พระใหญ่เฮาเนี่ย
วันพระใหญ่เห็นบ่
นี่19
19โอ้จ้ออยู่ตอนนี้ใกล้อยู่ใกล้อยู่ซั่น
จ้า จ้า 19นี่เนาะ
เนาะ ครับ
นั่นล่ะก็ฝากถึง FC เนาะสุผู้สุคนได้ฟังนี่เนาะ
ครับ
มี14 คำแล้วก็1คำด้วยตัวนี้
โอ้ นั่นล่ะอัน
แสดงว่าหมู่
ก็อยากเชิญชวนร่วมบุญนำจั่งซี้นะ
ครับผม
พอได้มุงหลังคาเนาะซื้อเหล็กซื้อขางจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผม เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ดอกอาจารย์ เพราะว่ามันใกล้หน้าฝนที่เข้ามาแล้ว มื้อวานนี่พายุเข้ามาลือตึดเต้าซะเดะ
จ้ะ
ฝนตกมาก็บ่มีหม้องอยู่แหล้วคันบ่เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดหลังคาให้มันแล้วอาจารย์เอ้ย
จ้ะ ก็อยากให้มันแล้วหั่นล่ะเนาะ
ครับผม
มุงหลังคาแล้วก็สำบายใจดีเนาะ
ครับ มีหลังคาแล้วอย่างน้อยๆทางในก็อยู่ได้ล่ะ
อยู่ได้ผู้ใดมาเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็นอนได้จั่งซี้นะ
คันมีหลังคา ครับผม
จ้ะ
อ้าว อันแม่ที่เลามานอน อยู่นี่เขาเจ้านั่นบ่ล่ะอาจารย์เลาถูกบ่เลากลับไป
แม่ใดล่ะ
เลามานอนอยู่วัดนี่นี่แม่มาเอาเลขแล้วเลามานอนอยู่วัดนี่ผู้หนึ่ง
โอ้ก็สิบ่ถูกอยู่ว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ได้กันหมดอยู่เนาะ
บ่
เขาเจ้าก็สิบ่ตัดเล่นอยู่ว่าเนาะหรือจั่งใด
อืม ครับผม เอ้า
แต่ว่าก็เสียใจนำอยู่คันเป็นเลขเก้าก็สิไคอยู่เดะเนาะ
โอ้ถ้าเป็นเลขเก้าผมก็ว่าอยู่หกมันสิเป็นเก้าก็ยังว่าผมว่าน่ะแต่ว่าวางตำแหน่งผิดซื่อๆ <laughs> เอาซั่นล่ะรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ล่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับผมครับ
จ้าสาธุสาธุเด้อสาธุสาธุสาธุ